สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ สถานการณ์นะครับยูเครนเนี่ยก็ดูเหมือนว่านิ่งๆและมีทีท่านะครับว่ารัสเซียเนี่ยกำลังเหนือกว่าแต่ที่น่าสนใจคือสหรัฐเนี่ยจะยอมปล่อยไหมเมื่อข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับชิ้นนี้เกิดปรากฏขึ้นมานะครับ ทหารสหรัฐนะครับใกล้ชายแดนรัสเซียคำเตือนของปูตินนะครับเหนือสนธิสัญญาอเมริกันกับโปแลนด์ ทหารสหรัฐนะครับใกล้ชายแดนของรัสเซียท่ามกลางสงครามยูเครนใช่หรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม ฟินแลนด์จะให้กองกำลังสหรัฐนะครับเข้าถึง สิบห้า ฐานทัพนะทางทหาร การเคลื่อนไหว ใหญ่นะครับของชาติเนโต สนธิสัญญากลาโหมใหม่นะเป็นความวิตกกังวลหนึ่งนะครับสำหรับปูตินหรือไม่เครื่องหมายคำถาม สนธิสัญญากลาโหมที่สำคัญนะครับระหว่างชาติเนโต้ใหม่ฟินแลนด์และสหรัฐท่ามกลางสงครามรัสเซียยูเครน ในหนึ่งการเคลื่อนไหว ใหญ่นี้นะครับ ฟินแลนด์นะครับจะให้ทหารสหรัฐเนี่ยเข้าถึง สิบห้า ฐานทัพนะทางทหารของพวกเขา ความร่วมมือทางกลาโหมนั้นนะครับถูกคาดหวังที่ได้ลงนามนะครับในกรุงวอชิงตันในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สิ่งนี้นะครับจะอนุญาตยินยอมให้สหรัฐเข้าถึงอาณาบริเวณนั้นของชายแดนนะครับที่ยาวของชาตินอร์ดิกนะร่วมกับรัสเซีย ชาติเนโต้ฟินแลนด์แบ่งปันชายแดนนะครับร่วมกันกับรัสเซียเนี่ยเกือบ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฟินแลนด์นะครับได้กล่าวว่าสหรัฐนะครับได้ได้คำมั่นสัญญานะที่จะปกป้องพวกเรานะในช่วงระหว่างเวลาที่ยากลำบากต่างๆ ฟินแลนด์สหรัฐนะครับร่วมมือกัน ต่อต้านรัสเซีย ตามข้อมูลนะครับคณะรัฐมนตรีของฟินแลนด์ว่า ข้อตกลงนั้นนะครับจะจัดหาสหรัฐนะครับด้วยการเข้าถึงและการใช้นะของบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวก และก็บรรดาพื้นที่ต่างๆในฟินแลนด์ พื้นที่ต่างๆนั้นนะครับจะรวมถึง นะครับฐานทัพอากาศสี่แห่งท่าเรือทางทหารหนึ่งแห่งและทางรถไฟนะครับที่เข้าถึงทางตอนเหนือของฟินแลนด์ ทหารสหรัฐนะครับจะมีพื้นที่จัดเก็บหนึ่งตลอดข้างทางรถไฟสายหนึ่งนะครับซึ่งนำไปถึงชายแดนของรัสเซีย มันจะยังได้อนุญาตนะครับการเตรียม ตำแหน่งก่อนของสหรัฐนะของอุปกรณ์เสบียงและวัสดุนะทางกลาโหมในอาณาเขตของฟินแลนด์อีกด้วย การเข้ามาและการเคลื่อนไหวของบรรดาอากาศยานสหรัฐเรือและพาหนะต่างๆจะยังได้รับอนุญาตอีกด้วย ทหารสหรัฐนะครับสามารถมีการปรากฏตัวอย่างถาวรและซ้อมรบนะครับตามปกติในฟินแลนด์แต่ไม่มีแผนสำหรับนะบรรดาฐานทัพถาวรต่างๆรัสเซียนะครับได้มีปฏิกิริยาอย่างแข็งกร้าวต่อข้อตกลงกลาโหมของฟินแลนด์กับสหรัฐนั้นนะครับมอสโกได้เตือนว่าพวกเขาจะไม่เพิกเฉยการกระทำต่างๆที่เป็นอันตรายอย่างมีศักยภาพต่อผลประโยชน์ต่างๆของพวกเขา คล้ายกับความสัมพันธ์ของสหรัฐนะครับร่วมกับบรรดาชาติเนโต้ต่างๆสหรัฐนะครับยังได้ลงนามในข้อตกลงต่างๆที่คล้ายคลึงกันนะร่วมกับบรรดาชาติเนโต้อื่นๆอย่างนอร์เวย์โปแลนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวอชิงตันมีข้อตกลงนะที่เหมือนกันนั้นนะครับร่วมกับสวีเดนซึ่งยังไม่ได้เป็นนะเข้าร่วมนะครับกับเนโต้ สหรัฐนะครับมีการเข้าถึงนะบรรดาฐานทัพสี่แห่งแล้วก็ที่ใหม่นะครับอีกสิบเจ็ดแห่งนะครับในภูมิภาคนอร์ดิกนะครับใกล้กับรัสเซียนะครับมันข่าวแปลชิ้นนี้ก็เหมือนว่ายูเครนขณะนี้นะจะแผ่วไปนะแต่ว่าตอนนี้มา ไม่ทราบว่าเสียงกองรบหรือว่าเร่งกองรบนะครับแถวแถวชายแดนฟินแลนด์หรือเปล่านะฟินแลนด์ก็เชิญชวนนะครับทหารสหรัฐเนี่ย นะส่งทหารเข้ามาในแผ่นดินของฟินแลนด์นะมาเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะเตรียมฝึกซ้อมรบต่างๆเพราะว่าฟินแลนด์มีชายแดนที่ติดกับรัสเซียยาวถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่าศึกษาในประเด็นของยูเครนอย่างไรนะแต่ว่าก็สุ่มเสี่ยงนะที่สงครามอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อทุกอย่างมันพร้อม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับการฝึกซ้อมรบแล้วก็ทหารของสหรัฐของเนโต้เนี่ยที่มาประจำฟินแลนด์นะครับ ถ้าสถานการณ์ลุกลามบานปลายก็เป็นไปได้นะครับที่อาจจะเผชิญหน้ากับรัสเซียเหมือนที่ยูเครนเป็นมาแล้วพอรัสเซียบอกว่าเป็นภัยคุกคามต่อชาติของเขานั่นเองนะครับ ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าดูเหมือนว่าสองฝากฝั่งนี้ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันต่างจะเอาชนะด้วยกันทั้งคู่นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ